ไปยัง สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับช่องราชินีเสียวอูโนหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะมิมี่ก็จะมาเล่นเกม อาร์ วี กับบอท ไม่มีคนเล่นไปเหงา ก็เลยมาเล่น ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะคะนี่อ่ามันชื่อว่าม้าดีดกะโหลกนะคะ เดี๋ยวไม่รู้ลองไปพิมพ์ดู แคปได้นะคะ เดี๋ยวจะเล่นกับบอทแล้วนะคะทุกคน ขออนุญาตมันมีเสียงพัดลมนะคะมันเลยเสียงวูนี่คือเสียงพัดลมนะคะทุกคน ไปไปเลยกันเลยเปี้ยวอ่ะกดไง กด ไว้ พออัดคลิปแล้วมันจะรู้สึกค้างๆนิดนึง ตอนนี้มิมี่จะเล่น Butterfly หรือ Krixi ให้เลือก Butterfly หรือ Krixi ดี อืม อะไรดีนะทุกคน เดี๋ยวหาก่อนนะคะทุกคนทำให้รูปมิมี่โคตรเยอะหาไม่เจอ Butterfly อ้าวนี่ที่ไหน Butterfly เจอแล้ว แต่ว่าจะเล่นตัวนี้ นี่ไง เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะคะทุกคนว่ามันจะเล่นอันไหน อันนี้แหละ กดเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อย ก็รอนะคะ ถ้าใครอยากเล่น อาร์ วี กับมิมี่นะคะ ทักมาได้เลย ไม่มีไลน์ด้วยกันนี่หว่า ก็ทักมาใน YouTube ก็ได้นะคะ แล้วก็บอกชื่อในเกมแล้วได้เล่นด้วยกันช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะมิมี่ว่าง บางทีก็จะไปเที่ยว แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ว่างไหม ขออนุญาตเงียบๆนะคะทุกคน ศัตรูยังไม่มาเลย ตายแน่เด็กเอ้ยตายแน่ตายแน่ ตายแน่อีกอย่างแต่ไหนเพื่อนรัก เออ เอา โอ้คีโคตรเยอะเลยโอ้โอ้ตายตาย ตายแน่เลย พอจะเล่นบัตเตอร์ไฟนี่คือง่ายมาก ตายไปแล้ว ไม่ อู้อะไรมา อะไรมาผ่านๆก็ไม่รู้นะคะทุกคน วายมาแล้ว คุณพี่คุณพี่ย้อนมาแล้วย้อนโดนแบบนี้เคยโดนไหมพี่เบา พี่เบาพี่เบานี่นูไปทำไม นี่เอาตายตาย เกือบตายแล้วทุกคนพี่ย้อนหนีอ่ะ ทำไมพี่ย้อนต้องใจร้ายกับหนูด้วยหนูไม่สวยเหรอ แล้วก็สวยอยู่นี่นะ แต่ทำไมพี่ย้อนไม่ชอบเราแต่หนูว่ามีคนอื่นแน่ พี่ย้อน จัดการให้ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ ไม่ตอนหน้า ไม่ทันนะทุกคน เมื่อกี้เธอวิ่งมาแต่ เหมือนจะรู้ว่ามันจะตายแล้ว ก็เลยวิ่งกลับมาก่อน บัตเตอร์ฟลายมาเลย บัตเตอร์ฟลายออกลงแย่ตายแน่ เออเกือบแล้ว อ้าว ฮะ เอ๊ะเอ้ยมันซื้อนั้นยังวะเกม อ่ะซื้อแล้วเหรอ ไวจัง งงว่ายังไม่ซื้อ ได้หรือเปล่า เฮ้ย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 เออได้แล้ว ทุกคนเห็นคลิปนี้กี่โมงนะคะ ทักมาในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ วายตกใจหมดเลย คลิปเตงมันมาโคตรเยอะนี่แน่ <laughs> เดี๋ยว อึบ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 เกือบตายแล้วไง อือหือเกือบตายแล้ว ไปไหนวัยรุ่น วัยรุ่นพวกนี้มันไร้กาจมากนะ หนีแล้ว หนีได้นะ เล่นเขาเล่นกับผมแล้วมันชอบหนี เล่นหนึ่งหนึ่งนี่โคตรหนีเลย ตัวหนีมานี่ คราวนี้ฉันไม่ให้หนีเออได้สักที แต่ ได้รู้ว่าคลิปอยู่ โอ้โห เติมเลือดมาสองอัน อันนี้อีกแล้วก็อันนู้น ชีวิตมันยากเย็นเหลือเกิน กินข้าวเที่ยง แล้วกินข้าวเย็น แล้วตอนมืดไม่กินหรอก เล่นเกมค่ะ ชูชูชูโอ้ตัวสามสิบให้ไปให้มันหนีไปเถอะ วาย เร็วๆคลิปเร็วๆตีให้มัน โอ้ได้สักที มานี่เออได้สักที เอ๊ะ ตีป้อมตีป้อมรออะไร อ้าว อ้าวฉันตีรั่วเลย ดูดู เออเออ ด้วยดีเอง ไอ้นี่มันก็จะฆ่าอย่างเดียวเลยเป็นอะไรไม่ชอบหนูนะหนูสวยหน้าตาอ่านหนูจะไม่สวยแต่หนูก็มีพันอาลานะคะพี่บ่าวโอตีโอตาย ตายทุกคน ทุกคนกินข้าวกี่โมงนะคะ คอมเมนต์ในใต้คลิปเลยบอกสองรอบแล้ว วันนี้ Mimi จะเปลี่ยนชื่อช่องนะคะเป็นอะไรนะ เกมเมอร์แล้วกันเนาะไม่รู้เปลี่ยนชื่ออะไร เลือกให้หน่อยเดี๋ยวจะบอกนะคะ ง่วงมากเลยทุกคน เฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ย ว้ายอ้าป้อมฉัน ป้อมฉันเกือบพังอ้าวพังแล้ว ลืมดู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 ดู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  ร้องเพลงเลย อยู่เดี๋ยวยืดด้วยอะไรไม่รู้ วายได้แล้ว มันเร็วโอ้โหสองคนไม่น่าไหว ดีโอ้ตาย วาย ตายแล้วครับของคนครับไม่เป็นคนเดินวายได้แล้ว ของครับของเติมเอ้ยผักเหรอผักเหรอ กลับเอ้ยตาย ยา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  เก็บตาย ไม่ได้ตายหรอกเลือดเยอะขนาดนี้ จุ่ม แต่ใกล้จบแล้วทุกคน จัดการเองเลยก็ได้ป้อมเนี้ย เอาของเขาได้เหรอฮะพี่บ่าว เย้ในที่สุดก็ชนะแล้วทุกคน เดี๋ยวรอฟังนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ถึงร้อย ร้อย sub นะคะร้อย sub ร้อย sub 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 นะคะทุกคน say hi บ๊ายบาย ฝันดีทุกคนหมาฝันดีเอามานี่ไปสว่างด้า สว่างด้ามากเลยทุกคน บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ